สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย วันนี้นะครับเช้ามืดที่ผ่านมาทางลีกอเมริกา ก็ได้มีการประกาศผู้เล่นคนสำคัญ นั่นก็คือนุศรา ต้อมคำ ซึ่งก็บอกว่านุศรา is back ก็แปลว่านุศรากำลังจะกลับมา กลับมาในลีกของอเมริกานะครับสำหรับนุศราเองแล้วนะครับก็มีหนึ่งฤดูกาลที่ไปเล่นให้กับลีกอเมริกา ซึ่งก็ถือว่าเป็นกระแสที่ฮิตกันแล้วก็เป็นกระแสที่โด่งดังทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศมากๆ เพราะเป็นรายการกีฬาวอลเลย์บอลหรือว่าลีกวอลเลย์บอลที่แตกต่างจากเดิมนะครับ เพราะจะใช้ผู้เล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการแบ่งทีมเล่นทีมที่ไม่เหมือนลีกทั่วไป นั่นก็คือจุดเด่นของลีกอเมริกานั่นเองสำหรับปีนี้นะครับในฤดูกาลนี้นุศราก็ได้เปิดตัวกับทางสโมสรหรือว่าทางลีกอเมริกาเป็นทางการแล้ว ซึ่งก็มีการโพสต์ลงไปในทางโซเชียลนะครับ และมีใครบ้างนั้นที่มาเล่นในลีกนี้จะมีคนเดิมๆที่เคยเล่นอยู่ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปติดตามแล้วก็ไปดูกันนะครับว่าทั้งหมดที่เราเห็นนี้มีใครบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็มีประกาศมาบ้างแล้วนะครับ จะเป็นใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในตรงนี้ต่อนะครับจากช่องทาง Official นะครับก็มีการประกาศคนแรกที่จะกลับมาเล่นลีกของอเมริกานั่นก็คือทางเดลาคูสนะครับจากโดมินิกัน หลังจากนั้นก็มีการพูดถึงนะครับว่าการกลับมาของผู้เล่นยอดเยี่ยมคนนี้นะครับ และก็มีการลงช็อตไฮไลท์สำคัญสำคัญในการเล่นของลีกอเมริกาที่ผ่านมา เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นแล้วก็ได้ชื่นชมนะครับ โดยเฉพาะแฟนคลับชาวไทยที่เราได้ติดตามนะครับ ก็ถือว่าอีเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็มีการดัฟนุศราบ่อยๆนะครับสำหรับผู้เล่นคนนี้นะครับเดลคูส ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นลีกที่ไม่เครียดนะครับ สนุกสนาน และก็ที่ผ่านมานะครับเราเห็นก็ดีมากๆ ส่วนคนต่อไปที่ทางลีกเขาประกาศก็เป็นนุศรานะครับ อย่างที่เราเห็นภาพตอนนี้ ก็นุศราก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โดนดัฟมากที่สุดนะครับ ส่วนเจ้าตัวเองก็ ในไม่ว่าจะเป็นทางเชล่านะครับของบราซิลที่มีการดัฟนุศราบ่อยเหมือนกัน แล้วก็เล่นเข้าขากันมากๆ ตอนนี้ยังเปิดตัวไม่หมดนะครับ มีไม่กี่คนนะครับที่เปิดตัวไปแล้วนะครับ มีนุศราของเราแล้วก็มีทางเดลาคุสนะครับ อีกคนหนึ่งเหมือนจะเป็นผู้เล่นจากบราซิลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าผู้เล่นคนนั้นแฟนวอลเลย์บอลคุ้นหน้าคุ้นตากันหรือไม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่จะมาเล่นในฤดูกาลนี้ของลีกอเมริกานะครับ ก็เป็นคนนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะมาเล่นให้กับลีกอเมริกาในปีนี้ แฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามหรือว่าดูการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลผ่านมาคนนี้เป็นใครสามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับว่าเขาเคยเล่นในแบบฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับเป็นผู้เล่นจากบราซิลนั่นเองสำหรับการกลับมาของนุศราเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลก็คงจะรอติดตามกันสำหรับลีกอเมริกาแล้วนะครับก็จะประมาณช่วงเมษายนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็อาจจะเห็นนุศราเล่นให้กับลีกไทยก่อนนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเล่นให้กับสโมสรใด ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬากันต่อไปนะครับเพราะว่าในระดับโลกแบบนี้ปีนี้ไทยของเราก็ออกไปเล่นเยอะมากๆรวมถึงหนึ่งในนั้นก็คือนุศราที่ประกาศไปแล้วแล้วก็ผู้เล่นอีกสี่คนนะครับที่ประกาศในลีกของเกาหลีใต้ไปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วเชียร์กันต่อไปแอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปช่อง Koh NSD หากมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ฝากกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยการสมัครสมาชิกหรือว่าสนับสนุน Super Thanks ไว้พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ